สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า จับเงือก ตอนที่3ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลงจู้เอี่ยมทำหน้าชอบกล เขาเดินเข้าไปยืนเกาะขอบลูกกรงด้านหลังบ้านพัก แล้วกวักมือร้องเรียกชายกลางคนรูปร่างอ้วนใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนไทย และเป็นช่างไม้ฝีมือเยี่ยม ได้ค่าจ้างแรงงานถึงวันละ60 บาท มานี่สิ ชายผู้นั้นสะดุ้งเล็กน้อย เขาค่อยๆหันไปมองดูข้างหลังของเขา ลงจู้ชักฉิวก็ตวาดลั่น แกน่ะแหละ หันไปมองดูใครเล่า ช่างไม้ฝีมือดี พาร่างอันอ้วนเตี้ย ทรงเดียวกับเจ้าคุณปัจจนึก เดินตรงมาที่เรือนพัก เขาสวมกางเกงขาสั้นสีกรมท่าค่อนข้างเก่า สวมเสื้อยืดแขนสั้น คอปกสีขาว และสวมหมวกสานฟางราคาถูกๆ ลักษณะท่าทางของเขาเป็นคนซื่อและนอบน้อมเจียมตัว นายล้วนเดินขึ้นบันไดมาบนเรือนพัก เจ้าคุณปัจจนึกปราดเข้ามาหยุดยืนเผชิญหน้าช่างไม้ทันที ใบหน้าของท่านเจ้าคุณบึ้งตึงผิดปกติ
แกชื่ออะไร
เจ้าคุณตะคอก นายล้วนตัวสั่นเหมือนลูกนก เขาทราบดีว่า ท่านเจ้าคุณคือพลเอกพระยาปัจจนึกพินาศ เป็นอาของอาเสี่ยกิมหงวน เจ้าของอู่นี้
กระผมชื่อล้วนขอรับ ชื่อล้วนเหรอ แกใช่ไหมที่ร้องตะโกนว่าฉันเมื่อกี้นี้
นายล้วนมีท่าทีเหมือนกับจะเป็นลม
ตะโกนว่ายังไงครับ แน่ ยังจะทำไก่อีก แกตะโกนว่า กบแก่พุงพลุยตัวนั้นทำไมถึงหัวล้าน แกพูดอย่างเงี้ยแกดูหมิ่นฉัน
นายล้วนทำปากแบะแล้วร้องไห้ ยกหลังมือซ้ายขึ้นเช็ดน้ำตา
ให้ผมตายจากลูกรักของผม ให้ผมมีอันเป็นได้รับภัยพิบัติถึงแก่ชีวิตในวันพรุ่งนี้สิครับ กระผมก็หัวอกอันเดียวกับใต้เท้า แล้วกระผมจะตะโกนอย่างนั้นได้ยังไง
พูดจบ ในล้วนก็ถอดหมวกสานเก่าๆออก นิกรกับเสียงวนต่างเผลอตัวหัวเราะกากพร้อมๆกัน เจ้าคุณปัจจนึกทำหน้าครึ่งยิ้มครึ่งแหย่ชอบกล ศีรษะของช่างไม้ฝีมือเยี่ยมล้านเลี่ยนเป็นมันแผลบ พอฟัดพอเหวี่ยงกับศีรษะของท่านเจ้าคุณ แต่ความเป็นมันหรือเงาสะท้อนสู้ของเจ้าคุณปัจจนึกไม่ได้ พลกับด็อกเตอร์ดิเรกหัวเราะฮือฮือ เจ้าแห้วทำไก่เดินเข้าไปในห้องยกมือปิดปากหัวเราะงอไปงอมา ลงจู้เอี่ยมยกมือขวาหยิกก้นตัวเองค่อนข้างแรง เพื่อให้ความเจ็บปวดช่วยระงับเส้นหัวเราะของเขา ในที่สุดท่านเจ้าคุณก็ยื่นมือให้ในล้วนจับ
แล้วก็ไม่บอกเสียทีแรกว่าเราหัวอกอันเดียวกัน
ท่านพูดอ้อมแอมไม่เต็มเสียง หันมาทำตาเขียวกับนายเอี่ยม
ทำไมทีแรกหลงจูไม่บอกฉันว่านายล้วนหัวล้านเหมือนอย่างฉัน
หลงจูกลั้นหัวเราะแทบแย่
<laughs> ก็ไต่เท้ากำลังโมโหเดือดไม่ยอมฟังเสียงกระผมเลยนี่ครับ สั่งให้กระผมเรียกนายล้วนมาพบ กระผมก็ต้องทำตามคำสั่ง
เสียงหวนกระซิบกระซาบกับนิกรเบาๆ แต่ถึงแม้ว่าเป็นเสียงกระซิบเจ้าคุณก็ได้ยินถนัด ต่อคุณอาสามเอาสองเอาแกร้องไหมล่ะ พันเอกนิกรซึ่งอยู่ในบทบาทไกรทองผู้พิชิตจระเข้สั่นศีรษะ
รองยังไงไหว ในล้วนไม่มีทางสู้คุณพ่อได้เลย โป๊กเดียวก็ล่าถอยร้องอู้
เจ้าคุณปัจจนึกค่อยๆหันมามองดูหน้าสองสหายแล้วขยับหอก
อยากใส่ทะลักหรือประเดี๋ยวพอแทงดิ้นเท่านั้นเอง
ลงจูเอี่ยมยิ้มให้คนของเขา
ไปเถิดในล้วน ช่วยสืบให้ด้วยว่าใครเป็นคนร้องตะโกนว่าท่านเจ้าคุณเมื่อกี้นี้ ถ้าได้ตัวและเป็นคนงานที่นี่เอาตัวมาให้ฉัน ถ้าเป็นคนภายนอกก็ไล่ออกไปจากอู่เรือของเรา
ในล้วนประนมมือไหว้เจ้าคุณปัจจนึกอย่างนอบน้อมเกรงกลัว แล้วหันมาไหว้สี่สหาย ต่อจากนั้นเขาก็พาตัวเดินลงจากบ้านพัก ท่านเจ้าคุณชักจะหัวเสียแล้ว ศาสตราจารย์ดิเรกกับพลต้องช่วยกันปลอบโยน หลงจูว่า ต่อนนี้ไปเขาจะคอยสังเกตดู ถ้าใครร้องตะโกนว่าเจ้าคุณปัจจนึก เขาจะจัดการทันที นิกรแลเห็นพ่อตามีสีหน้าเคร่งเครียด ก็แกล้งร้องยี่เกขึ้นในทำนองเพลงตะลุ่มโปง
โฉมเจ้าไกรทองขนองฤทธิ์ มีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เหมือนขุนแผน
เจ้าคุณปัจจนึกหันมาทำตาเขียวกับนิกร
เฮ้ยอย่าร้องเลยวะ
ไกรทองอมยิ้ม
คุณพ่อไม่ชอบฟังยี่เก ผมร้องเป็นเพลงฉ่อยก็ได้
พูดจบนิกรก็ตบมือให้จังหวะแล้วร้องเพลงฉ่อยเสียงแจ๋ว
ฝ่ายว่าไกรทองเอ๋ยไกรไทยแคล้วคล่องว่องไวชายชาตรีอยู่ยงคงทนคนสำคัญในเรื่องยิงฟันผมไม่เคยหนี ล่อกันเหงือกแห้งผมยังสู้ลูกศิษย์มีครูปราบกุมพี พ่อตาของผมท่านเป็นเจ้าคุณหน้าตามีบุญนาราศี ชื่อพระยาปัจจนึกเอ๋ยพินาศท่านเฉลียวฉลาดหัวคิดดี ร้องไปร้องมาลงไม่ถูกคุณพ่อครับแนะนำลูกให้หน่อยสิเอชา เอชาชาละชาชาหน่อยแม่
ท่านเจ้าคุณอดหัวเราะไม่ได้ ท่านหายโมโหแล้ว
แกนี่จะทะเลนไปถึงไหนวะไอ้กร
นั่นนะสิครับ และนิกรก็ยักคิ้วให้เพื่อนเกลอของเขา ซึ่งทุกคนกำลังมองดูเขาอย่างปลงอนิจจัง นายจอมทะเลนกล่าวขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการว่า
เท่าที่กันเล่าเรียนมาจากอาจารย์ไสยศาสตร์ของกัน ที่ไหนมีเงือก ที่นั่นมักจะเป็นวังจระเข้ เพราะเงือกนั้นเป็นนายจระเข้ มีจระเข้เป็นบริวาร ถ้าหากว่าใต้แม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้มีจระเข้อาศัยอยู่ แกสามคนกับคุณพ่ออาจจะเป็นอันตรายได้ จระเข้ตัวใหญ่ยาวขนาด3 เมตรขึ้นไป ฉมวกของมนุษย์กบก็เหมือนกับไม้จิ้มฟัน ทำอะไรมันไม่ได้ ฉะนั้น เพื่อความปลอดภัยของพวกเราและคุณพ่อ กันจะระเบิดน้ำลงไปสำรวจดูลาดเลาก่อน อย่างนี้ดีไหม
เสี่ยหงวนเห็นพ้องด้วย
เออดีเหมือนกัน แกชำนาญในการปราบตะเข้ไม่ใช่เหรอ
นิกรอมยิ้ม เรื่องเล็กว่ะ จับกุ้งกามกรามยังยากกว่าจับตะเข้ ดีไม่ดีถูกกุ้งมันหนีบหรือถูกมันแทงด้วยกรีของมัน ตะเข้นะ พอเห็นกันเข้าก็อ่อนเปียกไปหมด ยกมือยอมแพ้เอาง่ายๆกิมหงวนอดหัวเราะไม่ได้ <laughs> โม้มากไปแล้วไอ้กร ก็อย่างนั้นนะสิ พลพยักหน้ากับอาเซียแล้วพูดยิ้มยิ้ม ปล่อยไอ้กรมันตามเรื่องเถอะไอ้หงวน กันอยากจะเห็นวิธีระเบิดน้ำของไอ้กรมาก ศาสตราจารย์ดิเรกพูดขึ้นทันที
อะไร มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ที่เทียนขี้ผึ้งจะทำให้น้ำแหวกออกเป็นช่องได้
นิกรชูเทียนเล่มเกือบเท่าดุ้นแสมให้นายแพทย์หนุ่มดู
เทียนเนี่ย ลงอักขระเลขยันเข้าพิธีปลูกเสกนะเว้ยไม่ใช่เทียนธรรมดา แกรู้หรือเปล่า อาจารย์ข้าใช้ขี้ผึ้งปิดหน้าผีมาฟันเทียน และใช้ด้ายตราสังเป็นไส้เทียน ต้องเอามาจากผีถึง10ป่าช้าด้วยกัน
นายพลดิเรกหัวเราะ
<laughs> ต่อให้เอามา100ป่าช้ากันก็ไม่เชื่อ
พันเอกนิกรเม้มปากแน่น
ดีละ ถ้าอย่างนั้น กันจะแสดงอิทธิฤทธิ์ของเทียนชัยเล่มนี้ให้พวกเราดูเดี๋ยวนี้ แล้วก็พวกผู้คนที่คอยดูเราจับเงือกด้วย
นิกรจัดแจงจุดเทียนขี้ผึ้งเล่มนั้น ผู้คนโห่ร้องเกรียวกราว หลายต่อหลายคนร้องตะโกนขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน
ไกรทองไกรทองไกรทอง
ไกรทองไกรทองไกรทอง นิกรเริ่มอยู่ในบทบาทเคร่งเครียดผิดปกติ เก๊กหน้าให้สมกับที่เป็นผู้ที่มีวิทยาอาคมขลัง พยายามคิดว่าขณะนี้เขาเป็นไกรทองผู้พิชิตจระเข้ มือซ้ายของเขาถือเทียน มือขวาถือหอกกระชับมั่น เขาทำปากหมุบหมิบแล้วเป่าพรวดไปรอบๆตัว
ทำอะไรวะ
อาเสียถาม นิกรตอบอย่างเสียไม่ได้
เป่าคาถา อ๋อนึกว่าถมขี้ฟัน ลงน้ำสักทีสิพวกเรากำลังอยากดูแกระเบิดน้ำ
นิกรยิ้มให้เสียงหวน
แกช่วยขับเสพาหน่อยเถอะวะจะได้สมบทบาท
กิมหงวนแยกเขี้ยว
กันไม่เคยแต่งกลอน อย่าถ่อมตัวหน่อยเลยวะ ใครๆก็รู้ว่า สุนทรภู่น่ะ เป็นตาทวดของคุณตาแก เอานะ ไหว้แล้ววะ
อาเสียว่า
ขับอย่างเฮงซวยแบบกลอนพาไปนะ
เสียงหวนกระแอมซะก่อนแล้วขับเสพาเสียงเหมือนขยี้กำมะหยี่ในชามกะละมัง
<coughs> ครานั้น ไกรทองพยองฤทธิ์ จุดเทียนศักดิ์สิทธิ์เสร็จสมหมาย ถือหอกชำเลืองย่างเยื้องกลาย ยกเท้าซ้ายกระทืบปัง หวังข่มนาม ยังไม่เหมาะลองเปลี่ยนเป็นเท้าขวา กระทืบอีกครา แล้วใจวาม นึกรักตัวกลัวตายไม่ได้ความ เลยไม่ยอมลงน้ำดับเทียนพลัน เฮ้ย
นิกรร้องเสียงแหลมราวกับเสียงม้า
ภาคตะวักตะบวยอะไรวะ ตอนต้นๆก็เข้าทีดีหรอก แต่ตอนท้ายเสียเรื่องหมด
เสียงหวนฝืนหัวเราะ
<laughs> ก็กลอนมันพาไปเว้ย กันบอกแกแล้วว่ากันแต่งกลอนไม่เป็น
พลพูดเสริมขึ้น
ลำบากนักก็อย่าร้องเลยวะ แกเดินเรื่อยๆลงบันไดท่าน้ำไปก็แล้วกัน ถ้าเทียนวิเศษของแกระเบิดน้ำได้ แกก็ลงไปใต้แม่น้ำเลย ในราว10 นาทีค่อยขึ้นมาส่งข่าวรับพวกเราลงไป
นิกรว่า
เล่นยืดยาดถ่วงเวลาคนดูเข้าเบื่อเว้ย ลงไปใต้น้ำพร้อมๆกันดีกว่า กันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เทียนวิเศษของกันที่อาจารย์ให้มาจะระเบิดน้ำได้ ฮะ
นายพลดิเรกเอตโร
หมายความว่าแกยังไม่ได้ทดลองเทียนอย่างนั้นเหรอ
นิกรพยักหน้า
ตั้งแต่อาจารย์ให้มา กันเก็บไว้ในตู้เกือบ2 ปีแล้ว แต่อาจารย์รับรองว่า เทียนชัยของท่านระเบิดหรือแหวกน้ำได้จริงๆโอร่อยโอร่อย
พล กิมหงวน ด็อกเตอร์ดิเรก และเจ้าคุณปัจจนึก ต่างเตรียมตัวลงน้ำ ช่วยกันติดสายยางสำหรับใช้หายใจกับท่อออกซิเจน ซึ่งปลายสายยางด้านหนึ่งมีครอบสวมติดปากและจมูก เครื่องมนุษย์กบแบบนี้ ศาสตราจารย์ดิเรกได้ประดิษฐ์คิดขึ้นเอง ดังนั้นเขาจึงต้องตรวจสอบสายยางที่ใช้หายใจอย่างละเอียดถี่ถ้วน เมื่อมนุษย์กบทุกคนอยู่ในสภาพเรียบร้อย นายพลดิเรกก็กล่าวกับพ่อตาของเขาและเพื่อนเกลอทั้งสอง
ลงไปที่สะพานท่าน้ำได้แล้วพวกเรา
ผู้คนตบมือโห่ร้องเกรียวกราว นิกรเดินนำหน้า พาพล กิมหงวน ด็อกเตอร์ดิเรก และท่านเจ้าคุณ ลงไปตามบันไดท่าน้ำ พอถึงขั้นที่สี่ก็ถึงระดับน้ำ สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกจึงทรุดตัวลงนั่งบนขั้นบันได ท่านเจ้าคุณยกมือซ้ายตบศีรษะนิกรซึ่งนั่งอยู่ต่ำกว่าท่านหนึ่งขั้นแล้วกล่าวว่า
ลงไปก่อนสิโว้ยไกรทอง พ่ออยากดูแกระเบิดน้ำ
นิกรเงยหน้าขึ้นมองดูพ่อตาของเขา
ขออนุญาตร้องยีเกอีกสักบทได้ไหมครับ
เจ้าคุณปัจจนึกรีบยกมืออุดปากนิกร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ลำบากนักอย่าร้องดีกว่า
ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ พวกที่นั่งเรือผ่านไปมา ต่างพากันมองดูมนุษย์กบทั้งสี่คนและไกรทองด้วยความประหลาดใจ นิกรชูเทียนชัยของเขาขึ้นและพูดพึมพำ
โอมโอมแล้วก็อม ด้วยเดชะเวทวิเศษของตัวข้า และด้วยอิทธิฤทธิ์ของเทียนชัย ขอให้ตัวข้าแหวกน้ำลงไปได้เถิดเจ้าประคุณ นึกว่าเมตตาคนง่อยเปลี้ยเสียขาเถอะครับ
เฮ้ย ดร.ดิเรกตวาด
แกเป็นไกรทองหรือเป็นขอทานวะ
นิกรอมยิ้ม น้ำมันเย็นเจี๊ยบ ชักหนาวซะแล้วสิ พลพูดเสริมขึ้นด้วยเสียงหนัก
ๆเมื่อไหร่แกจะลงน้ำสักทีวะหรือจะให้กันถีบแกลงไป
นิกรจุปาก อย่ารุนแรงกับไกรทองอย่างนั้น พูดจบนิกรก็ลุกขึ้นยืน มือซ้ายถือเทียนมือขวาถือหอก เขาเดินลงไปตามขั้นบันไดอย่างองอาจสง่าผ่าเผย ความตื่นเต้นมหัศจรรย์ใจบังเกิดขึ้นแก่พลกิมหงวนศาสตราจารย์ดิเรกและเจ้าคุณปัจจนึกเหลือที่จะกล่าว เมื่อแลเห็นนิกรแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ทำให้น้ำรอบๆตัวถูกแหวกออกไปเป็นช่องว่าง ลงจู้เอี่ยมกับเจ้าแห้วซึ่งยืนดูอยู่ที่ราวลูกกรงข้างบน ตกตะลึงอ้าปากหวอไปตามกัน และเจ้าแห้วก็เผลอตัวร้องตะโกนออกมาดังๆ
โอ๊ยโอ๊ยรับประทานคุณนิกรของผมระเบิดน้ำได้เหมือนไกรทอง
เมื่อนิกรเดินลึกลงไป น้ำตอนบนก็ปิดเข้าหากัน ศาสตราจารย์ดิเรกนั่งนิ่งเฉยเหมือนรูปหุ่น พอได้สติเขาก็ร้องลั่น
เฮ้ย ไอ้ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
อาเสียว่า
ไม่ใช่ฝันเว้ยมันเป็นความจริง ถ้าอย่างนั้น ไอ้กรเพื่อนเรากลายเป็นมนุษย์อภินิหารไปแล้ว
พลผิวปากหวือแล้วกล่าวว่า
มันเป็นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็นเว้ย ไอ้กรเป็นมนุษย์อภินิหารคนหนึ่ง มันมักจะทำในสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้ และถ้าใครๆเขาทำกันไอ้กรก็ไม่ทำ ติดตามไอ้กรลงไปในน้ำเถอะพวกเรา
สี่มนุษย์กบพากันลุกขึ้นยืนบนขั้นบันไดแล้วลงไปในน้ำ ท่ามกลางเสียงจอกแจ๊กจอแจของคนดูเกือบ200คน ยืนออกันอยู่ที่ริมเขื่อนเต็มไปหมด แว่นตาสำหรับมองดูใต้น้ำ ช่วยให้พลกิมหงวนดร.ดิเรกและเจ้าคุณปัจจนึก แลเห็นไกรทองนิกรเดินลุยไปตามก้นแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างคล่องแคล่วเหมือนกับเดินอยู่บนบก มือซ้ายของนิกรถือเทียนชัย มือขวาถือหอกกระชับมั่น รอบๆตัวนิกรเป็นวงกลมไม่มีน้ำ เพราะเทียนวิเศษและเวทมนต์ของนิกรช่วยกั้นน้ำไว้ตลอดเวลา สามสหายกับเจ้าคุณว่ายน้ำเข้ามาหา แต่ไม่อาจจะพูดอะไรกันได้เพราะอยู่ใต้น้ำ และมีที่ปิดจมูกและปากคือท่อสำหรับหายใจ นิกรยิ้มให้คณะพรรคของเขาและพูดขึ้นดังๆ
เครื่องมนุษย์กบน่ะ มันสู้เทียนชัยของกันไม่ได้หรอกเว้ย <laughs> เห็นหรือยังว่าการระเบิดน้ำได้จริงๆ
เสียงหวนว่ายน้ำบุกเข้ามาจนถึงตัวนิกร พอเข้ามาในวงกลมที่มีแต่อากาศไม่มีน้ำ อาเสียก็ตื่นเต้นแปลกใจอีกที่ตัวของเขาไม่เปียกน้ำ เขาดึงครอบจมูกและปากออกแล้วมองดูนิกรอย่างชื่นชม
แกแน่เว้ยไอ้กรแกเก่งเกินมนุษย์
นิกรยิ้มแป้น
กันเคยพูดเสมอว่า ไสยศาสตร์เป็นวิชาเร้นลับและมีอำนาจเหนือวิทยาศาสตร์ การระเบิดน้ำได้ก็ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของเทียนเล่มนี้
แปลกมากทีเดียว ถ้าหากว่าเทียนดับล่ะ นิกรว่า
ถ้าเทียนดับ น้ำที่ห้อมล้อมตัวกันจะเข้ามารวมกันทันที และกันจะต้องรีบขึ้นสู่ผิวน้ำเพราะหายใจไม่ออก
อาเสียนิ่งฟังด้วยความสนใจ
เรียกพวกเราเข้ามาอยู่ในวงล้อมของน้ำทั้งหมดได้ไหม
นิกรสั่นศีรษะ
ไม่ได้หรอก อากาศไม่พอหายใจ แกเข้ามาเพียงคนเดียวกันก็ชักอึดอัดแล้ว เดินเรื่อยๆตามกันไปเถอะ กันจะใช้วิชาวิปัสสนาชั้นสูง ค้นหาตัวนางเงือกให้พบ คือร่ายมนต์เรียกให้มันมาหา
กิมหงวนมองดูไกรทองด้วยความตื่นเต้น
แกน่าจะสอนวิชาระเบิดน้ำให้ทหารไทยเรา วิธีของแกเนี่ยดีกว่ามนุษย์กบมาก เพราะไม่ต้องใช้ออกซิเจนและไม่ต้องออกกำลังว่ายน้ำ
นิกรหัวเราะ
<laughs> สอนให้กันได้ง่ายๆเมื่อไหร่เล่า เวทมนต์คาถาต้องใช้เวลาเรียนนาน และเกี่ยวกับศรัทธาด้วย ถ้าใจไม่เลื่อมใสก็ป่วยการเรียน กันเรียนมาตั้ง20 ปีแล้ว จนกระทั่งกันสามารถเสกโต๊ะเก้าอี้เข้าท้องคนได้ แม้กระทั่งรถเก๋งหรือรถบดถนน กันก็เสกเข้าท้องคนได้เช่นเดียวกัน
อาเสี่ยยกครอบยางขึ้นสวมจมูกและปากของเขา และยกด้ามฉมวกวางลงบนเทียนชัยของนิกร ทำให้เทียนดับทันที น้ำที่ห้อมล้อมอยู่รอบๆไหลทะลักเข้ามารวมตัวกันอย่างรวดเร็วฉับพลัน ไกรทองนิกรหายใจไม่ออกก็ดิ้นทุรนทุรายอย่างน่าสงสาร แล้วรีบว่ายน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำ มนุษย์กบทั้งสี่คนหัวเราะชอบอกชอบใจไปตามกัน พลกิมหงวน ดร.ดิเรก และเจ้าคุณปัจจนึก ต่างช่วยกันค้นหานางเงือกหรือถ้ำที่อยู่ของมัน สักครู่หนึ่งนิกรก็ปรากฏตัวขึ้น เขาถือเทียนเดินดุ่มๆแหวกน้ำเดินเข้ามาหา ยกหอกชี้หน้ากิมหงวนแล้วเอ็ดตะโร
อย่าเล่นดับเทียนอีกนะเว้ย เล่นตะวักตะบวยอย่างเงี้ยใช้ได้เหรอ ก็จะโผล่พ้นผิวน้ำแทบจะขาดใจตาย เล่นไม่รู้จักเล่น
กิมหงวนโบกมือให้ไกรทอง ต่อจากนั้น นิกรก็พาเพื่อนเกลอทั้งสามและพ่อตาของเขา หาตัวนางเงือกต่อไป ซึ่งตามเวลาที่กล่าวนี้ พวกกรรมกรอู่ต่อเรือและพวกชาวบ้าน ยังคงยืนจับกลุ่มอยู่ตามริมเขื่อนหรือบริเวณอู่ต่อเรือของเสี่ยงวน ในที่สุด สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกก็ได้เผชิญกับเงือกสาวสมความปรารถนา นางเงือกว่ายน้ำผ่านหน้าคณะพักสี่สหายและท่านเจ้าคุณไปอย่างหวุดหวิด พลนิกรกิมหงวนและดร.ดิเรก ตื่นเต้นแปลกใจไปตามกัน นางเงือกเป็นสาวสวยในวัย20 ปี รูปร่างอวบอัด ท่อนล่างเป็นปลา แต่ส่วนบนเป็นมนุษย์ พลพัชราภรณ์ว่ายน้ำติดตามไปทันที ถึงแม้มนุษย์ครึ่งปีศาจจะว่ายน้ำได้รวดเร็ว พลก็ติดตามกระชั้นชิดใกล้เข้ามาตามลำดับ สักครู่ สาวสวยก็หยุดชะงักและว่ายน้ำกลับมาทางเก่า คราวนี้ สามสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกก็แยกย้ายกันสกัดกั้นนางเงือกและพยายามจับเป็น ในที่สุด เสียงวนก็โผนเข้าตะปบล็อกคอนางเงือกไว้ได้ เงือกดิ้นรนต่อสู้อย่างสุดชีวิต นายพลดิเรกเข้าช่วยอาเซียคว้าหางนางเงือกไว้ ศาสตราจารย์ดิเรกทำสัญญาณบอกให้ทุกคนรีบขึ้นไปบนผิวน้ำ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ